ถ้าเราเหนื่อยล้า
โยโลสวัสดีครับ พบกับรายการ Tham ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมก็จะมาเออทำคลิปครับผม แจก สอนเล่นแล้วก็สอนลงครับผมนะฮะ Addon ใน Minecraft PE หรือ Minecraft Bedrock นะฮะ ซึ่งสามารถเล่นได้ในทาง R ในส่วนของตัวโทรศัพท์มือถืออย่าง Android iOS นะฮะ และสามารถเล่นบนคอม Windows สิบ ได้ครับผมนะฮะ ลงไปถึงถ้าเกิดว่าใครมี R เกมคอนโซลอย่าง Xbox One PlayStation โฟร์ หรือ Nintendo Switch ครับผมสามารถที่จะเข้าร่วมเซิร์ฟกับคนที่มี Add-on ตัวนี้ได้ครับผมนะฮะสำหรับแพลตฟอร์มอื่นเซิร์ฟที่เป็นคอนโซลอาจจะต้องเข้าเป็นคนสมาชิกเซิร์ฟอาจจะไม่สามารถเอามาลงเป็น host ได้ครับผมนะฮะอาจจะต้องเข้าเรื่องของเพื่อนนะฮะโอเคเนาะซึ่งก็ถามว่า Add-on ที่ผมทำการเอามาพาชมในวันนี้คือ Add-on อะไรครับผมดูจากปกคลิปน่าจะรู้เนาะก็คือ Add-on โคโรนาไวรัสครับผมหรือ Add-on ไวรัส COVID สิบเก้า ที่มันระบาดในปัจจุบันนั่นเองครับผมก็คือตอนนี้ได้มีคนทำการสร้าง Add-on ครับผมนะฮะ ปล่อยไวรัสโคโรนาเข้ามาในเกม Minecraft PE หรือ Minecraft Bedrock นะฮะ ซึ่งตอนแรกผมก็กำลังหนักใจอยู่ เอ๊ะ จะเอามาลงดีไหมนะฮะโอเห็นคนอื่นเอาไปลงกันแล้ว ผมก็คิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามาลงหน่อยละกันนะฮะ อ่ะ ก็นั่นแหละครับผม ทีนี้นะครับผมก็จะพาชมว่าจะ Add-on ตัว ไวรัสโคโรนาหรือไวรัส COVID สิบเก้า เนี่ยทำอะไรได้บ้างเราก็จะมาดูกันครับผมนะฮะ โอเคครับผมใช้ตอนนี้ผมใช้จอยนะฮะ เนื่องจากผมรีวิวแท็บเล็ตเพราะว่า add-on ตัวเนี้ย มันใช้ได้ทั้งเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่ ครับผม แล้วก็เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก beta ครับผมนะฮะ ซึ่ง หนึ่งจุดสี่ ผมใช้ในแท็บเล็ตไง ก็เลยใช้ ทัชไม่ถนัดครับผม โอเคนะ ก็บอกไว้ก่อนแล้วกัน อาจจะงงนิดนึงนะฮะ อ้าว ซึ่งในตอนท้ายคลิปก็จะลงเป็นในส่วนของตัว หนึ่งจุดหก ว่าลงได้ไหมนะ โอเคนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มดูกันจริงๆแล้วว่าในส่วนของเอ่อ ไอตัว Add-on ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราก็มาดูกันโดยอย่างแรกครับผม สิ่งที่เจ้า Add-on ตัวนี้ทำอย่างแรกก็คือทำการเพิ่มไอเทมกับม็อบนะฮะ Entity อะไรอย่างนี้นะฮะ โดยผมจะพาไปดูในส่วนของตัว Entity กันก่อนครับผม โดย Entity ที่มันเพิ่มเนี่ยครับผมนะฮะ ก็จะมีเอ่อสองตัวที่เสกออกมาได้ครับผม ก็จะมีส่วนของตัวอ่า นี่เลยครับผม โคโรนาไวรัสครับผมนะฮะ นี่ขาย spawn egg ของเขาผมนะครับ นี่แล้วก็มีอันในส่วนของตัว ซากค้างคาวผม เพราะว่าตัวโคโรนาเนี่ยเขาเชื่อว่ามาจากค้างคาว แต่จริงๆต่อมาเขามีการอัปเดตว่าเป็นมาจากตัวนิ่มนะฮะ อ่ะไม่ใช่ค้างคาวแต่ว่าได้ไหมครับ ไม่มีตัวนิ่มไง ก็เลย ใช้ค้างคาวแทนเพราะค้างคาวเองก็เป็นแหล่งก็เป็นหนึ่งในแหล่งที่มาเหมือนมันก็ตรงเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ตรงเท่าไอตัวนิ่มนะฮะโอเคเนาะ ทีนี้นะครับเจ้าไวรัสโคโรนาเนี่ยครับผมนะครับแล้วผมเซออกมามันเป็น entity ผมเซออกมาเนี่ยก็จะเป็นม็อบเด้งไปเด้งมาแต่ว่าดังนั้นผมก็ทำการสร้างที่คุมขังของเขาเอาไว้ครับผมนะฮะนี่ก็จะ command summon ได้เหมือนกันนะผมนะฮะเดี๋ยวดู command summon ของเขาผมปึ๊บ ก็ถ้าคนต้องการใช้ command summon ก็ใช้ทับ summon เอ็น ซี โอ วี colon แล้วก็โคโรนครับผมนะฮะส่วนตัวตัวหนอนยืดยืนเนี่ยก็เป็นส่วนของตัวตำแหน่งนั่นเองครับผมนะฮะอ่ะไม่ต้องสนใจนะตรงข้างหลังเนี่ยครับผมโอเคทีนี้ผมจะลองเสกเจ้าตัวไวรัสโคโรนากันคุณผู้ชมเออน่ากลัวเนี่ยเดี๋ยวผมลองเสกเขาดูครับผมปึ๊บ นี่ครับผมก็มาเป็นตัวแบบนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นการอ่าจำลองลักษณะโครงสร้างของตัวโคโรนาซึ่งตัวมันหน้าตาจริงก็ประมาณนี้แหละครับผมนะฮะอ่ะ ซึ่งถามว่าจริงๆเวลาตัวมันใหญ่ขนาดนี้จริงๆคือไม่นะฮะตัวมันเล็กมากๆแต่ว่านั่นแหละเขาทำเป็นเอ่อม็อบใน Minecraft เนาะก็อยากให้มันเห็นได้ชัดนิดนึงเหมือนผึ้งอ่ะผึ้ง Minecraft ตัวเบ้อเริ่มเลยนั่นแหละนะฮะก็ ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะให้มันเห็นได้ชัดนะฮะอ่ะก็เป็นเหมือนตัวอย่างครับผมนะครับ ซึ่งเจ้านี่ถึงเป็นอะไรที่แสบมากๆเดี๋ยวจะให้ดูมันทำอะไรได้แล้วกันนะฮะอ่ะแล้วก็ต่อมาอันที่สองครับผมก็คือส่วนของตัว อ่าซากค้างคาวผมหรือ Dead Bat Corpse นะฮะเจ้านี่ก็เป็นซากค้างคาวแบบนี้ครับผมนี่นะฮะอ่ะ ซึ่งไอ้ซากค้างคาวตัวเนี้ยถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้มันเนี่ยเป็นผู้เล่นเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ปลายาวออกมาใช่ไหมมันแทนการกระจายของไวรัสครับผมนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในครีเอทีฟไวรัสก็เลยยังไม่ออกมาครับผมนะครับผมจะตีเขาไปก่อนนะครับ ปุ๊บซึ่งถามว่าเราจะหาซากค้างคาวจากไหนครับผมไอ้ซากค้างคาวเนี่ยจะได้มาจากการที่ผู้เล่นเนี่ยทำการฆ่าค้างคาวจริงๆครับผมนะต้องเป็นผู้เล่นฆ่านะใช้ command ฆ่าไม่ได้นะฮะ ซึ่งผมจะเสกเข้ามาดูผมปุ๊บนี่นะฮะค้างคาวธรรมดาเลยนะฮะผมก็ตีค้างคาว ปุ๊บค้างคาวก็จะกลายเป็นค้างคาวที่ตายแล้วนั่นเองครับผมนี่นะฮะก็มีเอฟเฟกต์ เหมือนปลาเหมือนกันนะผมนะครับนี่นะฮะอ่ะแต่เห็นเขาบอกว่าเราสามารถที่จะเออเอาเขากลับเอาเขามาได้ด้วยผมจะลองดูเอาได้ไหมครับผมนะฮะ อืมเอามายังไงเนี่ยเขาบอกเอาไปได้นะแต่ว่าผมไม่รู้เอาไปยังไงครับผมนะฮะ แต่ที่แน่ๆครับผมถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดผู้เล่นหรือวิลเลเจอร์เข้าไปใกล้ๆตัวซากค้างคาวเนี่ยพวกพวกเวลาพวกเนี้ยจะออกมาครับผมซึ่งผมจะให้ดูความร้ายกาจของมันนะฮะผมจะ หาที่ที่ปลอดภัยกว่านี้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่ถูกไม่ถูกเออไวรัส มายึดตรงคลอง spawn นะผมนะฮะมันมีอะไร drop ไหมเนี่ยคุณผู้ชม โอเคเหมือนว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็เลยไม่มีอะไร drop นะฮะผมลองดูข้างบนสิ เหมือนว่าจริงๆอ่ะมันจะ drop มันจะ drop เป็นไอตัว item เหมือนไข่ spawn ของเจ้านี้ออกมาด้วยกลับมาอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไม่มั่นใจมันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะผมนะมันเลยไม่มากับเราผมนะฮะบางทีมันก็มานะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะลองให้ดูว่าผมอยู่ใน game mode survival ว่าผมจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอเคสร้างข่าวไว้ครับผม ปุ๊บทีนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยน game mode ผมเป็น survival ครับผมนะฮะ personal game เป็น survival ครับผม โอเครอดูว่าผมจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะนี่ครับผมแล้วก็จะออกมาครับผม แล้วพวกนี้ก็จะมาทำการที่จะมาทำลายผู้เล่นครับผมนี่แล้วมันก็รุนแรงทำให้เอฟเฟกต์ คลื่นไส้เวียนหัวกับเราด้วยครับผมนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวอันตรายมากๆครับผม ผมก็ต้องทำการใส่เข้าไปในบล็อก barrier นั่นเองครับผมนะฮะนี่ ซึ่งเจ้านี้ผมเราสามารถที่จะเอาดาบตีเขาได้ครับผมถ้าเกิดว่าตีโดนนะฮะบอกเลยว่ามันก็มันไม่มันไม่ได้ตายง่ายมันอึดด้วยนะเออ ดาบเพชรสองทีถึงจะถึงจะถึงจะลงไปนอนฝนตกด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอดเวลาชอบเลยนะฮะ นั่นแหละมันก็อันตรายอันดับหนึ่งเลยครับผมนะฮะเห็นไหมมันก็ตีเราเนี่ยครับผมตีเราจนกว่าเราจะตายด้วยคุณผู้ชมฮะ และหลังจากที่เราตายเนี่ยตอนนี้ก็จะแพร่พันธุ์ไปที่อื่นต่อครับผมนะฮะดังนั้นผมเลยทำการเตรียม command ไว้ผมจะการ ฆ่าเจ้าพวกโคโรนาไวรัสครับผมนะฮะตอนนี้ผมอยู่ game mode survival นะต้องเป็นเป็นครีเอทีฟกลับเหมือนเดิมก่อนนะผม โอเค ปรับเป็นครีเอทีฟก่อน ปุ๊บบางทีก็สะดวกนะ คือมันสะดวกกว่าที่ผมคิดเยอะเลย โอเคเอาเป็นครีเอทีฟปุ๊บเดี๋ยวดู command ที่ใช้ฆ่าโคโรนาไวรัสนะฮะ ก็ ทับ Q at E ทับ N C V O colon colon นะผมนะฮะ อ่ะก็นั่นแหละก็เลือก type ฆ่าตัวไวรัสโคโรนาครับผม แล้วก็ทำการฆ่าเขาหมดเลยครับผม เรียบร้อยนะทีนี้ก็โคโรนาไวรัสก็ทำการถูกฆ่าหมดแล้วผมนะฮะ นี่มีควันตรงนู้นอยู่ตรงนู้นนะฮะ อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวขอเคลียร์ฝนต่ออีกนิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะทำให้อ่า มัน โอเค เลือกเป็นตัว weather clear ไปเรียบร้อยเคลียร์ weather เรียบร้อยครับผมนะครับ นี่นะฮะ โอเคเนาะ ทีนี้นะครับ นอกจากเอาตัวนี้ทำการเพิ่มไวรัสโคโรนามาแล้วเนี่ยครับผมนะฮะเขาก็ทำการเพิ่มอุปกรณ์สำหรับรับมือไวรัสโคโรนาด้วยนะคุณผู้ชมฮะอ่าถ้าต้องการอุปกรณ์พวกนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้คำสั่งครับผมนะฮะ ทับ ฟังก์ชัน kit นะฮะ ฟังก์ชันนี้ครับผมจะให้เราได้อุปกรณ์การต่อสู้ไวรัสโคโรนาด้วยครับผมนะฮะอ่าซึ่งผมก็จะลองใช้ command นี้ครับผม ปึ๊บเมื่อผมใช้ command เนี่ยผมจะได้ไอเทมมาสามชิ้นก็จะมีส่วนของตัวอ่าสเปรย์ครับผมนี่เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เนาะแล้วก็ที่สองก็จะเป็นหน้ากากอนามัยครับผมนะครับอ่าแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นส่วนของตัว loader ครับผมนะฮะซึ่ง วิธีการใช้งานหน้ากากอนามัยเนี่ยครับผมนะฮะให้ทำการอ่า ยิงเจ้าตัว loader เข้าไปก่อนครับผมนะครับอ่ะกินเข้าไป ปุ๊บนี่ได้เอฟเฟกต์มาเอฟเฟกต์ buff มาแล้วก็ทำการใส่หน้ากากเข้าไป ปุ๊บนี่ครับผมไปดูมองผมนะฮะ ตอนนี้สังเกตที่ปากผมตอนนี้นะปากผมก็จะมีเหมือนอะไรเล็กๆสักอย่างของปิดปากผมไว้ขาวๆก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้ากากอนามัยนั่นเองครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะ แล้วส่วนสเปรย์มันทำอะไรได้ใช่ไหมสเปรย์จริงๆคือเอาไว้สำหรับรับมือตัวโคโรนาไวรัสเลยครับผมนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าผมเจอฝูงไวรัสโคโรนามาครับผมนะฮะ อุ้ยทุบทุบปุ่มทิ้งอีกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาเสกเสกไม้ดูครับผมนะฮะอ่ะ ผมจะลองเสกไวรัสโคโรนาในหมู่บ้านนะผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอเคนายจะเป็นผู้โชคร้ายของเรานะฮะ อ่ะกดผิดอีกแล้วโอเคเปิดกระเป๋าผมปึ๊บแล้วก็จะเอาไข่ตัว สร้างข่าวออกมาครับผมนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อที่ดีสุดครับผมนะฮะโอเคสร้างค้างคาว ปึ๊บมาครับผมเดี๋ยวเราก็จะทำการอ่ะ เสก ทีนี้มีชาวบ้านอยู่ใกล้ๆนี่เรียบร้อยชาวบ้านเข้าไปใกล้ปุ๊บอ่าก็จะถูกตัวไวรัสโคโรนาโจมตีครับผมนะครับนี่นะฮะแล้วก็เวลาก็จะหา คนอื่นต่อครับผมนี่ก็จะไปฆ่าวิลเลเจอร์คนต่อไปเป็นการแพร่เชื้อไวรัสนั่นเองครับผมและชาวบ้านก็จะมีเอฟเฟกต์ ด้วยครับผมนะฮะจะได้เหมือนสมจริงมากขึ้นเลยอย่างนี้ครับผมนะฮะไวรัสโคโรนาเริ่มแพร่กระจายแล้วคุณผู้ชมซึ่ง เจ้าสเปรย์เนี่ยสามารถที่จะใช้ในการโจมตีไวรัสโคโรนาได้ผมโคโรนาตัวมันเล็กใช่ไหม การใช้ดาบฟันบางทีมันลำบากนะเขาเลยใช้เจ้านี้ครับผมในการโจมตีโคโรนาซึ่งที่เนี่ยมันยิงเป็นกลุ่มได้เลยด้วยผม นี่ผมจะเป็นการยิงเหมือนตัว snowball ผมนี่ครับยิงไปมันยิงโดนไหม ถ้าเกิดอะไรก็แล้วโคโรนามันอยู่ในเส้นทางเนี่ยก็ถูกผมยิงครับผมนะฮะอ่ะแบบนี้นั่นเองซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเป็น survival และสู้กับไวรัสโคโรนาดูจะเป็นยังไงครับผมนะครับอ่ะโอเคครับผมเป็น game mode survival ครับผมแล้วก็สู้กับไวรัสโคโรนาครับผมชาวบ้านวิ่งมาทางนี้ครับผม แล้วโคโรนาไปนู่นแล้วผู้ชมต้องไปช่วยชาวบ้านครับผม มาตอนนี้ฉันมีหน้ากากอนามัยนะเว้ยมาสู้กับฉัน มาดิมาดิ แง่มาดิผมไม่มาไม่สนใจเราเลยผู้ชม เหมือนโคโรนาจะไม่สนใจเราเลยนะฮะถ้าเราเกิดเรามีเอ้ยมาอยู่มาตีอยู่แต่ว่าแล้วผมไม่ลดเพราะว่าจริงมีเอฟเฟกต์นั่นแหละผมว่าจริงๆหน้ากากอนามัยจริงๆมันใช้ไม่ได้แต่ว่า สู้โคโรนาก็นั่นแหละก็ต้องใช้วิธีนี้แล้วผมก็เอาเนี้ยยิงๆไปเรื่อยๆครับผมนะครับ ยิงจนกว่ามันจะตายทั้งหมดนั่นแหละครับผมนะฮะก็สู้ๆไปอย่างนี้แต่ว่ามันก็อึดด้วยแหละครับผมก็ต้องค่อยๆสู้เขาไปครับผมนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดชาวบ้านไปยิ่งสุขบังคับอีกก็จะเวลาก็จะแพร่กระจายเรื่อยๆดังนั้นก็เป็นออนที่ให้ระวังนิดนึงครับผมนะฮะอ่ะแต่ผมมี นี่ขนาดใส่หน้ากากอนามัยนี่ยังติดยังยังรุนแรงนะเนี่ยคุณผู้ชมเพราะไวรัสไวรัสโคโรนาจริงๆมันก็ต่อให้เราติดแล้วใส่หน้ากากมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับผมนะฮะ ดังนั้นถ้าไม่อยากติดที่ไม่อยากป่วยก็ป้องกันตัวเองไว้ดีกว่าครับผมนะฮะอ่ะก่อนนี้ก็เป็นส่วนของตัว Addon ไวรัสโคโรนาครับผมนะครับอ่ะใครสนใจอยากไปเล่นก็เอาไปเล่นได้ครับผมนะครับส่วนถ้าเราอยากจะสู้เอาไว้จริงๆก็กดค้างยิงๆนั่นแหละครับผมกับเซิร์ฟเวอร์ครับคนที่เล่นในมือถือนะโอเคเนาะ โอเคนะครับทีนี้ผมก็จะมาเริ่มวิธีการเอ่อสอนโหลดแล้วก็สอนลงเจ้าเอ่อตัว Add-on Corona Virus กันครับผมอ่าโดยสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือเอ่อกดมาที่เอ่อลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะฮะก็จะเป็นลิงก์มาที่ เอ็ม ซี พี อี ดี แอล ครับผมนะครับนี่ซึ่ง ตอนนี้เวอร์ชันที่ผมจะลงเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันของ หนึ่งจุดสิบหก นะซึ่งผมก็ยังไม่เคยลองมันลงได้ไหมเพราะว่าคนทำเขาบอกว่า add-on ตัวเนี้ย มันรองรับสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่ ครับผมนะครับอ่าซึ่งก็จะมาลองดูแหละว่าจะได้หรือเปล่าครับผมโอเคเนาะหลังจากดูเข้ามาในเว็บนี้แล้วคุณทำการเออเลื่อนลงมาครับผมนะครับอ่ะเลื่อนลงมานะฮะ จะมีข้อมูลต่างๆครับผมแต่ว่าผมก็อธิบายไปในคลิปแล้วเนาะ ผมเราก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็เลื่อนลงมาจนกระทั่งเจอคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยครับผมนะครับ จากนั้นนะครับให้คุณทำการกดไปที่ลิงก์ข้างล่างคำว่าดาวน์โหลดก็เขียนว่าดาวน์โหลดโคโรนาไวรัส Add-on เนี่ยกดเข้าไปครับผมปึ๊บ นี่นะฮะก็จะเป็นการออกจากหน้า เอ็ม ซี พี อี ดี แอล ก็จะมีเตือนว่าข้างหน้ามีย่อลิงก์โฆษณาอยู่ครับผมซึ่งเราก็ต้องกดไปย่อลิงก์แบบย่อลิงก์นั่นแหละนะฮะไม่งั้นเราโหลดไม่ได้นะฮะ ซึ่งก็เป็น ad ฟรีเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมนะฮะอ่าซึ่งถ้าเกิดขึ้นอย่างนี้เรากด deny ไปครับผมนะครับอ่าแล้วก็รอห้าวิครับผมนะครับ ปึ๊บรอห้าวิก็กดข้ามครับผมปึ๊บทีนี้มันก็จะมีหน้าไอเนี่ยหน้าที่บังคับให้เรากด allow ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องกด allow ให้เรากดปฏิเสธไปครับผมนะฮะอ่าหรือกดบล็อกไปนะครับ โอเคแล้วเรากด ก็จะมีบางทีก็จะมีโฆษณาพวกนี้ขึ้นมาครับผมนะฮะอย่าไปสนใจมันครับผมหรือกดปิดมันไปเลยก็ได้แล้วแต่ครับผม จะแปะนี่ครับผมขึ้นแบบนี้นะให้เรากดบล็อกไปครับผมนะฮะนี่นะฮะแล้วก็รอให้มันผ่านไปเรื่อยๆครับผมเหมือนมันจะบอกกด allow เพื่อทำการต่อแต่เราไม่ต้องกด allow กดบล็อกไปถูกแล้วผม แล้วก็รอไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราผ่านมาได้จนเจอกับนี่ครับผมหน้าหนึ่งนี้ครับผมพอเรากดตรง click here this link ครับผมก็จะมาถึงหน้า Media File นั่นเองครับผมอ่าทีนี้เราก็ดาวน์โหลด ไฟล์ Media File มาครับผมปุ๊บนี่นะครับอ่าก็โหลดผ่าน Google Chrome ปุ๊บโหลดเสร็จแล้วกดเปิดแล้วผม ปุ๊บนี่สำหรับสำหรับเครื่องที่อ่าไม่รองรับในส่วนของตัว ไฟล์ เอ็ม ซี Add-on ให้ทำการลงเอ่อ ES File Explorer ด้วยครับผมนะฮะทิ้งไว้ใต้คลิปนะฮะอ่าทีนี้เราก็เริ่มไปที่ Minecraft ครับผม ปุ๊บ แล้วก็ทำการรอให้ตัวเกมขึ้นมาผมเปิดตัวเกมทิ้งไว้แล้วนะจะไม่ต้องรอตัวเกมบูตขึ้นมาทีนี้ก็ทำการ import ตัว Add-on ของเราครับผม โอเค import ตัว Behavior เสร็จแล้วผมนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวในส่วนของตัวอ่า ตัว Resource ครับผมนะครับเรียบร้อยนะครับทีนี้ โอเคทีนี้ครับผมหลังจากที่เราทำการเอา Add-on เข้าสู่ตัวเกมของเราแล้วเราจะไปต้องเอา Add-on ของเราเนี่ยใส่กับโลกของเราด้วยครับผมนะครับซึ่งมันสามารถที่จะใส่กับโลกเราได้สองแบบก็คือ ใช้กับโลกเดิมที่เรามีครับผมหรือสร้างกับโลกใหม่ก็ได้ครับผมนะครับแต่ผมจะมาสอนใช้กับโลกเดิมของเราก่อนนะครับอ่า โดยเราใช้กับโลกเดิมของเราให้เรากดทำการดินสอโลกเราต้องการอย่างเช่นผมต้องการใส่ add-on กับโลกที่มีชื่อว่า s w o l u d o เนี่ยผมก็กดที่ดินสอข้างๆเขาปึ๊บ จากนั้นนะครับอ่าให้คุณทำการเลื่อนมาเช็คที่ส่วนของตัว R World Option ครับผมแล้วก็ไปที่ Use Experimental Gameplay ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยยังไม่เปิดให้ทำการเปิดมันด้วยครับผมนะครับปึ๊บ ซึ่งถ้าเราเปิดมันเนี่ยเขาก็ทำการที่จะเอ่อ copy โลกของเราครับผมแล้วใส่คำว่า ex ข้างหน้าครับผมแต่ถ้าเราเปิดไว้แล้วเนี่ยเราก็ใส่ on ได้เลยนะแต่ว่านี่ผมยังไม่ได้เปิดก็กด continue ไปครับผมเพื่อ ให้ทำการคัดลอกโลก experimental gameplay ครับผมก็จะได้เป็นตัวโลกนี้ออกมาครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะจากนั้นทำการเอ่อกดดินสอเข้าไปให้โลกที่มันมี ex ข้างหน้าที่อยู่บนสุดครับผมปึ๊บ จากนั้นนะครับอ่าทีนี้ให้เรามาเช็คว่าตรงเนี้ยเราก็เปิดตัว experimental gameplay ถ้าเปิดแล้วเนี่ยมันจะทึบอยู่แบบนี้นะครับอ่าจะจะปิดกลับไปปิดไม่ได้เปิดแล้วเปิดเลยเขาเลย copy โลกเอาไว้แทนไงนะฮะ จากนั้นนะฮะให้คุณทำการเออไปที่ add on ครับผมแล้วก็ไปที่ตัวเออ behavior pack ครับผมนะครับซึ่งตอนเนี้ยผมยังไม่ได้ใส่อะไรครับผมก็ทีนี้ไปที่ my pack ครับผมปึ๊บ ทีนี้ก็จะมี add on ตัวนี้ขึ้นมาครับผม Corona Virus add on แล้วกดเข้าไปกดปึ๊บที่ตัว add on แล้วก็กด activate ครับผมปึ๊บ ทีนี้มันก็จะมีแจ้งเตือนเรื่องตัว achievement จะถูกปิดครับผมเนื่องจากว่าการใส่ behavior pack เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงกฎของตัวเกมเพิ่มใหม่อะไรต่างๆ มันทำให้บางทีตัวเกมมันง่ายขึ้นไงนะครับก็เลยจับเหมารวมหมดว่าการลง add on เนี่ยทำให้เราไม่ได้ achievement ครับผมนะครับแล้วแต่เราไม่สนใจอยู่แล้วเราก็กด continue ไปปึ๊บ นี่เราก็ใส่ทำการใส่ตัว Behavior Pack แล้วผมจะให้เราไปที่ตัว Resource Pack นะครับ ซึ่งตอนนี้ Resource ตัวนี้มันไม่ได้ใส่อัตโนมัติให้ครับผมดังนั้นเราต้องใส่เองก็ไปที่ My Pack เหมือนกันปึ๊บ จากนั้นก็ผมให้เราเออใส่กดไปที่ตัวเออนี้ครับผมตัว Corona Virus Addon ตัวนี้ครับผมนะผมให้มันขึ้นคำว่า Activate แล้วกดเข้าไป เหมือนกันครับผมก็รอให้มันใส่ครับผม โอเคเรียบร้อยใส่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด play ได้เลยครับผมนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่กด play เพราะว่าผมจะสอนกับ คนที่จะสร้างโลกใหม่ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดเราจะสร้างโลกใหม่ก็กด create new create new world ครับผม จากนั้นนะครับอ่าเราก็ทำการไปตัว option เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ทำการอ่าเปิด experimental gameplay ตรงนี้เลยครับผม ทำให้เราไม่จำเป็นต้องก๊อปโลกอีกรอบหนึ่งครับผมบอกไปก็เปิดไปเลยปุ๊บนี่นะฮะก็จะเตือนว่าเกมไม่เสถียรแล้วก็ continue ไปเราไม่สนใจอยู่แล้วนะครับอ่า จากนั้นนะครับอ่าให้เราไปที่ส่วนของตัว add on ครับผมแล้วก็ไปใส่ตัวอ่า Behavior Pack ครับผมตอนนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรนะทีนี้ก็ไปที่ My Pack แล้วก็กดไปที่ตัว add on ของเราแล้วก็กด activate เข้าไปปุ๊บก็จะเตือนเรื่อง achievement เหมือนเดิมครับผมนะฮะซึ่งเราไม่สนใจ continue ไป ปุ๊บนี่ครับผมแล้วก็ไปที่ Resource Pack ครับผมแล้วก็ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่เองไม่ได้ใส่ให้อัตโนมัติเราต้องใส่เองก็ไปที่ My Pack ครับผมเหมือนเดิม My Pack แล้วก็ กด activate ตัวตัว Resource Pack ของเราครับผมนะครับ เราต้องการใส่ครับผมเข้าไป ส่วนตรงนี้นะครับไอ้ตรง acquire accept player resource pack to join เนี่ยมันสำหรับ multiplayer ครับผมนะถ้าเกิดว่าคุณอยากให้เพื่อนเล่นด้วยเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ตรงนี้กดถูกไว้ด้วยเพราะเพื่อนเราเนี่ยก็จะได้มี เอาโคโรนามาเจอกับเราเหมือนกันนะผมนะครับนี่นะฮะตัว player รู้สึกว่าเขาจะ บังคับเลยหรือเปล่าเนี่ยน่าจะบังคับเลยนะฮะเนี่ยบังคับเลยตัว resource ก็บังคับให้เขาโหลดด้วยไม่งั้น resource จะโหลดไม่เหมือนกันแล้วมันจะดูเออพลึกเกลือครับผมอันนั้นก็ activate ไว้ด้วยครับผมนะครับสำหรับคนที่มีให้ตั้งตรงนี้เปิดไว้ครับผมโอเคนะ ทีนี้ก่อนที่ผมจะกด create ผมขอเปลี่ยน game mode ผมเป็น อ่า creative หน่อยจะได้ง่ายต่อการเช็คครับผมว่าลงได้หรือเปล่านะฮะโอเค continue เตือน achievement เหมือนเดิมครับผมนะฮะเหมือนกันเพราะเปิด creative นี่มันโกงเลยไงนะฮะ แล้วก็กด continue ไปแล้วไม่สนใจแล้วก็กด create เลยครับผม โอเคนี่นะเข้ามาในโลกของเราแล้วผมนะครับแต่ว่าผมลืมเปิด HUD ครับผมเขาก่อนมาถ่ายรูป screenshot ไว้แล้วลืม โอเคครับผมทีนี้เราก็เปิด HUD เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับทีนี้ ผมก็จะมาทดลองว่าเอาตัวนี้ลงได้หรือเปล่าอย่างแรกผมจะไปเช็คในส่วนของตัวไข่ spawn สักหน่อยว่าเขามีเอ่อม็อบใหม่หรือเปล่าเพราะวันนี้เพิ่มม็อบเนาะนะฮะที่รู้ไปครับผมปึ๊บ โอเคจะมีไหมมีครับผมนี่ฮะเป็นศพค้างคาวกับเอ่อโคโรนาไวรัสครับผมนะฮะโอเคสร้างข่าวเสกมาได้ตัวโคโรนาไวรัสอ่ะ โอเคเสกได้ครับผมนะครับนี่นะครับ แต่ยังไม่ทำอะไรผมว่าผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงนะฮะเออเดี๋ยวผมจะลองเสก villager มาดูครับผมนะครับว่าไอ้ไวรัสพวกนี้มันไล่ฆ่า villager เนาะแต่ว่า ไม่มั่นใจว่าใน หนึ่งจุดหก เนี่ยมันจะ work หรือเปล่าว่าเขาบอก work ใน หนึ่งจุดสี่ นะฮะอ่ะเห็นคุณบอกไปลองสิบหกผมว่ามันไม่น่าไม่น่าจะได้โอเคลองดูครับผม อ่าก็ work อยู่ครับผมนะครับมี villager มาทีโคโรนาเราก็จะไปโจมตีเขาผมแบบนี้นั่นเองโอเคจะลองทับ kit บ้างว่ามัน work ไหมอย่างชุดอุปกรณ์เนี่ยครับผม โอเคครับผมทับ ฟังก์ชันครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เค ไอ ที ครับผม ปึ๊บนี่ก็มีของให้เราใช้เหมือนกันครับผมนะครับนี่นะฮะโอเค ใส่หน้ากากอนามัยก่อนครับผม นี่เรียบร้อยครับผมโอเคก็โอเคครับผมก็สำหรับ add-on ตัวนี้สามารถที่จะเออลงได้ในทางเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ หนึ่งจุดสิบหก ครับผมนะฮะลองแล้วผมก็โอเคเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับก็ว่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบมากด subscribe สำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない。